สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ ชนกองทัพ แลนด์สไลด์ ก้าวไกล พร้อมสู้ทุกกติกา ทีมการเมืองเดลินิวส์ สนทนากับพิจารณ์ เชาวพัฒนวงศ์ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะผอ.การเลือกตั้งซ่อม เขตหลักสี่จตุจักร ที่ทำให้ผลคะแนนจากการเลือกตั้งซ่อมพรรคก้าวไกล เป็นลำดับที่สอง แถมชนะขาดในหน่วยพื้นที่ทหาร สะท้อนภาพการเมืองไทยเวลานี้อย่างไรบ้างแล้วยุทธศาสตร์ต่อไปก้าวไกลจะเป็นของแสลงรัฐบาลเรือเหล็กหรือไม่ โดยพิจารณ์เปิดฉากเล่าว่าเป้าหมายของเราคือการลงเลือกตั้งเพื่อชนะ เราไม่ได้ส่งผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมเพียงเพื่อวัดกระแสของพรรคแต่เพื่อชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ให้ได้แต่ว่าพอลองไปดูรายละเอียดยังสามารถที่จะพึงพอใจได้ในระดับหนึ่ง เพราะผลการเลือกตั้งในพื้นที่หน่วยทหารอย่างพื้นที่กรมยุทธโยธาทหารบกและโรงเรียนช่างฝีมือทหารที่ผลการเลือกตั้งครั้งนี้มีสัดส่วนของคนที่มาเลือกพรรคก้าวไกลสูงขึ้นจากเดิมปี หกสองและยังมีหลายพื้นที่ที่เคยได้ที่สามแต่ครั้งนี้ได้ที่สองดังนั้นในภาพรวมแม้ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเดิมออกมาเลือกตั้ง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ครั้งนี้ออกมาใช้สิทธิ์ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลดลงจากเดิมแต่สัดส่วนที่เลือกพรรคก้าวไกลสูงขึ้นแสดงว่านโยบายปฏิรูปกองทัพใช้ได้ผลในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้เราเชื่อว่านโยบายปฏิรูปกองทัพตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำให้กองทัพทันสมัยเข้มแข็งนำศักดิ์ศรีกลับมาให้กับกำลังพลและกองทัพรวมถึงการดูแลสวัสดิภาพสวัสดิการทางทหารโดยเฉพาะทหารชั้นผู้น้อยเอาดอกผลที่เกิดจากธุรกิจเชิงพาณิชย์ของกองทัพการเอาที่ราชพัสดุไปทำเชิงพาณิชย์แล้วมีดอกผลต่างๆนั้นนโยบายของเราคือเอาดอกผลเหล่านี้คืนสู่แผ่นดินแล้วจัดสรรเป็นสวัสดิการที่เท่าเทียมและเป็นธรรมให้กับกำลังพลโดยเฉพาะอย่างยิ่งชั้นผู้น้อยเห็นเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเชื่อได้ว่านโยบายเหล่านี้ตอบโจทย์และตรงใจกับกำลังพลส่วนใหญ่ทั้งนี้นโยบายปฏิรูปกองทัพเป็นเรื่องเดียวกันกับการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นเรื่องเดียวกับการแก้ปัญหาปากท้องประชาชนสิ่งที่เราต้องการปฏิรูปกองทัพเพื่อต้องการให้รัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งอยู่เหนือกองทัพอย่างแท้จริงหยุดวงจรการทำรัฐประหารการสืบทอดอำนาจเมื่อประเทศในระบอบประชาธิปไตยเดินหน้าไปโดยไม่สะดุดหกล้มด้วยรัฐประหารทุกครั้งเศรษฐกิจจะขับเคลื่อนไปได้จะทำอย่างไรให้งบประมาณกองทัพลดลงมาอยู่ในค่าเฉลี่ยที่ควรจะเป็นรวมทั้งการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ที่ต้องเกิดประโยชน์จริงๆและทำให้เกิดการจ้างงานและพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศให้ได้เพื่อนำเงินส่วนนี้ไปดูแลเรื่องสวัสดิการปากท้องประชาชนต่อไป พรรคฝ่ายค้านชนะเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ยิ่งทำให้รัฐบาลไม่ยอมยุบสภาหรือนำไปสู่การรัฐประหารอีกหรือไม่ เมื่อผลการเลือกตั้งซ่อมออกมาแบบนี้แรกๆค่อนข้างกังวลแต่ก็อาจจะเชื่อได้ในสิ่งที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกมาตอบทางสวถึงไทม์ไลน์การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่จะมีขึ้นในปลายเดือนพฤษภาคมส่วนการเลือกตั้งใหญ่แน่นอนว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็พยายามอยู่ให้ครบเทอมแต่วิกฤตที่เขากำลังเจอคือวิกฤตศรัทธาของพี่น้องประชาชนผลการเลือกตั้งซ่อมออกมาชัดมากจึงต้องไปถามพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะพรรคภูมิใจไทยหรือประชาธิปัตย์ว่ายังคงร่วมหัวจมท้ายอยู่หรือไม่ส่วนจะถึงขั้นมีการรัฐประหารหรือไม่ผมมองไม่เห็นว่าอะไรจะเป็นเหตุและนำไปสู่การรัฐประหารเพราะปัญหามันชัดว่ารัฐบาลเองขาดทั้งเสถียรภาพประชุมสภาก็จะล่มหรือไม่ล่มขาดความเชื่อมั่นและความศรัทธาของประชาชนซึ่งไม่น่าจะเป็นเหตุไปสู่การทำรัฐประหารได้ส่วนเพื่อไทยหรือก้าวไกลอาจโดนยุบพรรคอีกหรือไม่ถ้ายุบเพื่อไทยคะแนนก็มาก้าวไกลถ้ายุบก้าวไกลคะแนนก็ไปเพื่อไทยถ้ายุบทั้งสองพรรคก็ยังมีพรรคอื่นที่รออยู่ส่วนผมคิดว่าเกมการยุบพรรคกระสุนนี้มันด้านไปแล้วใช้ไม่ได้และยิ่งยุบพรรคคะแนนฝั่งประชาธิปไตยจะยิ่งมากกว่าเดิม จะนำกลยุทธ์ในการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมามาปรับใช้กับการหาเสียงผู้ว่ากรุงเทพมหานครอย่างไร ในส่วนของผู้ว่ากรุงเทพมหานครจากผลการสำรวจของเราคนกรุงเทพเลือกในเรื่องของนโยบายตัวบุคคลมีส่วนแต่นโยบายมีผลมากกว่าเราเชื่อว่านโยบายพรรคก้าวไกลนโยบายที่กล้าชนกับปัญหาจับต้องได้เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพของพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งได้เดี๋ยวแคมเปญเราต่อจากนี้จะเริ่มเปิดนโยบายเรื่อยๆเพื่อให้ประชาชนได้พิจารณาเรามีนโยบายหลายอย่างต้องบอกว่า สี่สิบเจ็ด ปีไม่เคยมีผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนไหนพูดเรื่องเหล่านี้มาก่อน ส่วนที่มีการวิจารณ์ว่านายวิโรจน์ไม่ได้ใหม่ชัดโดนตามที่พรรคก้าวไกลเคยประกาศนั้นสิ่งที่พรรคต้องทำงานให้หนักต่อจากนี้คือเรื่องการสื่อสารสิ่งที่นายวิโรจน์จะทำและนโยบายที่เราวางเอาไว้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญผลโพลบอกอยู่แล้วว่าคนเลือกเพราะนโยบายซึ่งเราจะสื่อสารนโยบายไปให้ถึงประชาชนคนกรุงเทพผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดให้เข้าถึงได้อย่างไรเป็นเรื่องต้องทำต่อไปและเชื่อว่าสิ่งที่เรานำเสนอความแตกต่างจากผู้สมัครรายอื่นรวมถึงหากมีการเลือกตั้งใหญ่จุดแข็งของเราตั้งแต่สมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่คือเราไม่ได้ทำนโยบายในลักษณะปะผุแต่เน้นไปยังโครงสร้างของปัญหารอบนี้ผู้สมัครทั้งหมดต้องเดินออกไปทำความเข้าใจกับประชาชนส่วนเรื่องการเลือกตั้งหากจะใช้บัตรสองใบถามว่าเรากังวลหรือไม่ตอนนี้อยู่ในโหมดที่ต้องบอกว่ามาเลยจะเลือกแบบไหนก็มาพร้อมสู้ทุกกติกาไม่ได้มีความกังวลอะไร ผมคิดว่ามันเป็นโจทย์ที่เราต้องโฟกัสไปที่สสเขตทั่วประเทศ ต้องทำงานให้หนัก ลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจเรื่องนโยบายของพรรค ขายตัวเองให้ได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก Daily News อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ